แต่พิมไม่ได้เป็นคนบอกพ่อนะคะ
แล้วพ่อเลี้ยงกับภาพจะรู้เรื่องนี้จากใคร ถ้าไม่ใช่จากครู
หรือว่าครูจะโยนความผิดให้ผม ให้ลูกสาวผม หรือให้ผู้ใหญ่สิงห์ที่รู้เรื่องนี้ด้วยกัน
พิมไม่เคยคิดปลักปลำใครนะคะ
พอเถอะครูพิมพ์ พวกเรารับไม่ได้เรื่องนี้จริงๆครูพิมพ์แค่ออกไปจากที่หมู่บ้านนี้เรื่องมันก็จบ
ฉันเสียใจนะ ฉันคิดว่าครูเป็นพวกเดียวกับพวกเราครูมาที่นี่เพราะว่ารักเด็ก แต่สุดท้ายแล้ว ครูกลับมาที่นี่เพื่อหาผลประโยชน์ให้กับครอบครัว ครูออกไปจากที่นี่เถอะค่ะ
ทุกคนฟังนะคะ ครูพิมพ์เองก็ไม่สบายใจค่ะ แล้วก็ไม่อยากสร้างปัญหาให้ใคร เลยต้องเก็บของออกไปจากที่นี่ยังไงคะ พลอยขอพูดในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของหมู่บ้านนะคะ การขับไล่ไม่ใช่ทางออกค่ะ แล้วพลอยก็อยากให้ทุกคนให้โอกาสครูพิมพ์ได้อธิบาย หลังจากนั้นทุกคนจะคิดเห็นยังไงก็ค่อยว่ากันนะคะ
เอาล่ะพวกเรา ไม่ต้องมาเสียเวลาฟังคำแก้ตัวอีกต่อไปแล้ว เมื่อเช้านี้มีคนเห็นลูกน้องของเอกภาพเข้ามาในหมู่บ้านเรา มันตรงไปบ้านที่อยู่ติดริมธารนู่น
ถ้างั้น พวกเขาก็ยังอยากจะซื้อที่ทำเหมืองอีก
แน่นอนผู้ใหญ่
วางแผนมาทำลายหมู่บ้านออกไป
พิมพ์ฉันว่าตอนนี้คุยไม่รู้เรื่องแล้ว แกรีบออกไปก่อนดีกว่า
ออกไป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 
ค่ะ พิมจะไปจากที่นี่
ออกไปออกไป ไปเลยไปไปออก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 ไป ออกไป ออกไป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  ออกไป ออกไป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 
ไปก่อน
ดูแลตัวเองด้วยนะ
กว่าจะผ่านจะพ้นวันเวลา ที่จะยอมรับว่าไม่มีเธอ มันหนักหนา มันช่างยากเย็น ต้องเอาความเป็นทุกข์สร้างเป็นพลัง เปลี่ยนเอาความผิดหวังเป็นกำลังใจ ต้องเอาความคิดถึงที่มี